ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะเอาคณะสถาปัตย์ 10 มหาลัยนะครับที่ได้รับความนิยมที่สุดในปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเราก็เคยทำคลิปแบบนี้ไปแล้วนะในปีที่แล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าปีนี้จะมีอันดับเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ ข้อมูลก็มาจากเว็บเดิมเลยครับผมก็คือ thaitopu.com นะครับ 10 อันดับนี้นะครับมาจากการโหวตของนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะครับ ในปี 2023 ตั้งแต่มกราถึงธันวาที่ผ่านมาเลยนะครับผม มาเริ่มที่อันดับ 10 กันเลยครับผม นั่นก็คือมหาวิทยาลัยแม่โจ้นั่นเอง ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ติดท็อป 10 นะครับ แต่ว่าปีนี้เบียดขึ้นมาได้ ก็เป็นอีกหนึ่งมหาลัยชื่อดังในภาคเหนือนะครับ ตัวพี่เองเนี่ยก็เคยเรียนกับอาจารย์ที่จบจากแม่โจ้มานะครับ พี่ก็รู้สึกได้เลยว่าคณะสถาปัตย์ที่แม่โจ้เนี่ยค่อนข้างเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษเลยนะครับ ถ้าใครชอบแนวๆนี้ก็ เลือกมหาลัยนี้ได้เลยนะครับ อันดับที่ 9 นะครับผมเป็นขวัญใจของชาวอีสานเลยนั่นก็คือ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผม ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับ 5 นะครับ แต่ทั้งนี้นะครับคุณภาพของมขเนี่ยพี่เชื่อว่าไม่ตกลงแน่นอนครับ อันดับที่ 8 นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผมก็ถือว่าเป็นมมหาชนของคนกรุงเทพเลยนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับ 7 ตกมาแค่อันดับเดียวเท่านั้นถือว่ายังรักษามาตรฐานได้ดีนะครับด้วยบรรยากาศในมหาลัยที่ร่มรื่น แล้วก็หลักสูตรที่เข้มข้น ต่อไปอันดับ 7 นะครับ ตกเป็นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับผมซึ่งปีที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับ 8 นะครับ ถือว่าสลับกับมเกษตรเมื่อกี้เลยเนาะสิ่งที่โดดเด่นของคณะสถาปัตย์ที่มนี้นะครับก็คือเป็นหลักสูตรนานาชาตินะครับ ใครที่ต้องการ go inter นะครับ เลือกมนี้ได้เลยนะ อันดับที่ 6 นะครับ ตกเป็นของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยไม่ติดท็อป 10 นะครับ แต่ว่าปีนี้สามารถกระโดดขึ้นมาถึงอันดับ 6 ได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบอะไรที่เกี่ยวกับเมืองนะครับ มาเรียนที่มอนี้ได้เลยนะ มีสาขาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ น่าสนใจมากเลยนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ ตกเป็นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับ 3 เลยนะ อันนี้ก็หล่นมาเป็นท็อป 5 ก็ยังถือว่าไม่ได้หล่นมากนะครับ พี่ว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยน่าจะอยู่ที่เรื่องของสภาพอากาศหรือเปล่านะ แต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นมหาลัยระดับท็อปของภาคเหนืออยู่ดีนะครับ อันดับที่ 4 ครับ ตกเป็นของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มอเนี้ยพี่สัมผัสได้ว่าเริ่มเป็นมมหาชนของชาวกรุงเทพแล้วก็รวมถึงต่างจังหวัดด้วยนะครับ ถ้าให้พูดแบบภาษาบ้านๆนะครับ พี่รู้สึกว่า คณะสถาปัตย์ของมอเนี้ยไม่ได้ดูขับเคี่ยวจนแบบเอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ด้วยความเป็นดีกรีของพระจอมเนี่ยก็ทำให้หลายๆ คนสนใจมอนี้นะครับผม ซึ่งมอเนี้ยก็จะเด่นเรื่องของเทคโนโลยีด้วยนะครับ และเราก็มาถึงท็อป 3 กันแล้วนะครับผม อันดับที่ 3 นะครับตกเป็นของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับ 2 นะ ก็อาจจะหล่นมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นมอที่มีสาขาสายสถาปัตย์เนี่ยครบเลยนะครับ รวมถึงมีหลักสูตรนานาชาติด้วย ก็ยังครองใจหลายๆ คนได้นะครับ อันดับ 2 นะครับตกเป็นของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอยู่อันดับ 4 เลยนะ แต่ว่าปีนี้ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ได้นะ ขึ้นชื่อว่าศิลปากรเราก็ไม่ต้องอธิบายเยอะอยู่แล้วนะครับ เป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้ว และอันดับที่1นะครับ ซึ่งก็เป็นอันดับเดียวกับปีที่แล้วเลยนั่นก็คือ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะครับ ทั้งหลักสูตรภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงมีหลักสูตรนานาชาติด้วย แถมยังเป็นเหมือน iconic หลักของคนที่จะเข้าสถาปัตย์ด้วยนะครับ ก็ต้องนึกถึงลาดกระบังเป็นที่แรกเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับมหาวิทยาลัยยอดนิยมนะครับ ก็ต้องขอย้ำนะครับว่าเป็นการจัดอันดับความนิยมเฉยๆ เป็นแค่ความชื่นชอบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าคณะสถาปัตย์ที่น้องอยากเข้าเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับใครที่อยากติดคณะสถาปัตย์มหาลัยในฝันของตัวเองนะครับผมมาเรียนคอร์สออนไลน์กับเราได้นะครับ มีทั้งคอร์สพื้นฐานคอร์ส portfolio แล้วก็คอร์สทฤษฎีเลยนะครับผม เรียนเวลาไหนก็ได้ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เหมือนกัน หรือใครที่อยู่จังหวัดขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามนะมาเรียน onsite กับเราได้นะครับ ขอนแก่นนี้เพิ่งเปิดใหม่เลยนะ สามารถมาเรียนกันได้นะครับ ทั้ง 3 สาขานี้พี่เป็นคนดูแลหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องมาตรฐานเลยนะครับ ทั้งคอร์สออนไลน์และคอร์ส onsite นะครับ ถ้าเกิดเรียนผ่านเกณฑ์นะ เรามีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Facebook IG แล้วก็ TikTok แล้วก็กด Subscribe Channel สมุดสเก็ตของเราด้วยนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ